ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มกลุ่มจิ้งหรีดตำบลหนองพระอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับที่นี่เป็นฟาร์มของท่านนายกอบตที่นี่เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขามีการเลี้ยงอย่างไรแล้วก็ผลผลิตที่ได้นั้น มีกำไรยังไงกลุ่มชาวบ้านมีรายได้กันอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ที่นี่เป็นก็เรียกว่าฟาร์ม
ครับ
จิ้งหรีด
กลุ่มจิ้งหรีดตำบลหนองพระ
กลุ่มจิ้งหรีดนะฮะ
ครับ
คิดยังไงมาเลี้ยงจิ้งหรีดนะท่านนายก
ครับก็กลุ่มจิ้งหรีดนะครับกว่าเราจะตั้งกลุ่มได้เรา
ครับ อืม
มีการทดลองเลี้ยงมาปีประมาณสองปีแล้ว
สองปีแล้ว
ครับสองปีแล้วนะครับก็ทางทางทางแม่บ้านเนี่ยนะเขาก็จะไปเอาซื้อพันธุ์ไข่มาจากจังหวัดพิจิตร
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ประธานกลุ่มเนี่ย
อืม ครับ
พี่นารีมาริเอ่อพี่ปัทมาเอี่ยมจำรัด
ครับ
เขาก็ไปซื้อขันไข่มา
อืม
เอามาแล้วมาเลี้ยงมาลองทดลองเลี้ยงดูเอ๊ะปรากฏว่าเลี้ยงแล้วสี่สิบห้าวันก็จับได้
ครับ
แล้วก็ยังมีคนอยากเลี้ยงต่อก็ขายพันธุ์จิ้งหรีดได้เขาก็มาชักชวนชาวบ้านหมู่สามเนี่ยได้เลี้ยงกัน
อืม ครับ อืมอืม
เลี้ยงบอกเลี้ยงที่จิ้งหรีดแล้วก็ดีนะครับแล้วก็ปลอดสารพิษคนกินเนี่ยจิ้งหรีดจะมีไข่เต็มท้องมีโปรตีนสูงไขมันก็ต่ำ
ครับ อืม
เลยก็เป็นเป็นที่มาแล้วผมก็ดูว่าการเขาเลี้ยงอยู่นะเลี้ยงตามภาษาภาษาชาวบ้านแล้วผมก็ไปดูไปไปหาทางราชการมาช่วยมาช่วยทางบริษัทก็เอาพวกน้ำยาฆ่าเชื้อเอาเอามาฉีดเวลาจับจิ้งหรีดแล้วก็ฉีดในกล่องอะไรเนี่ยไม่ไม่ให้เกิดเชื้อราจิ้งหรีดจะได้ไม่ตายครับ
ครับ อืม ครับ ทีนี้ วิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดที่ถูกต้องแล้วก็ประสบการณ์สองปีของกลุ่ม ผู้เลี้ยงจิ้งหรีดที่ท่านนายกเป็นผู้ริเริ่มเนี่ยฮะ
ครับ
ทำให้วิถีชาวบ้าน เกษตรกรผู้เลี้ยงเนี่ยดีขึ้นไหม
ดีดีขึ้นครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับก็ดีขึ้นและตอนนี้ผมก็ได้รับงบประมาณจากรัฐบาล
อ่า ครับ อืม ครับ
นะได้มาเก้าเก้าแสนนะ
อืมได้ถึงเก้าแสนเลย
อ่าได้เก้าแสนครับก็มาก็ทางท่านนายอำเภอวังทองท่านธงใจธงชัยตีทิพยรักษ์นายอำเภอวังทอง
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็หางบประมาณมาให้
อืม
และในโครงการประชารัฐนะของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ได้ให้เงินนะให้มาเป็นสิ่งของมายืมให้กล่องจิ้งหรีดมาจำนวน
อืม อ๋อ
สองร้อยกล่อง
กล่องแบบไหนกล่อง
อ่ะเนี่ยแบบแบบนี้ครับเนี่ย
อ๋อเขาเรียกว่าลังเนี่ยกล่องนะกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับครับอย่างใหญ่ๆนะครับก็เป็น
สองร้อยกล่องเลย
สองร้อยกล่อง
แล้วไปเขา
อ่ะ ก็
ไปแจกชาวบ้าน
อ่ะก็ครับแจกชาวบ้านสองร้อยกล่อง
อืม
หัวอาหารสองร้อยกระสอบ
อืม
แล้วแล้วก็พันพันจิ้งหรีดเขาเรียกขันไข่อะครับนะขันไข่อ่าพันขันไข่อีกห้าพันขันห้าพันขันก็เอามาให้พี่น้องตำบลหนองพระเนี่ย
พันขันไข่ อ่า ครับ
ได้เลี้ยงอ่าผมก็ประชาสัมพันธ์ทุกหมู่ว่าใครจะเลี้ยงจิ้งหรีดในโครงการ
อืม ครับ อืม
อ่าของตำบลหนองพระของเราเนี่ยนะอย่างน้อยคนละสองกล่อง
สอง
อ่าแล้วแล้วโครงการของท่านนายอำเภอวังทองเนี่ยท่านไม่ได้ให้เปล่าให้ยืม
ครับ อืมให้ยืม
นะให้ยืมเนี่ยกล่องละ สี่พันห้าร้อย ถ้าตีถ้าตีเป็นเงินเนี่ยนะคนเลี้ยงสองกล่อง
เก้าพัน
ก็ เก้าพัน
ครับ
ต้องคืนกลุ่มนะเงินเงิน
อืม
เก้าพัน เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มครับกลุ่มจิ้งหรีดตำบลหนองพระไม่ออกไปไหนครับ
เป็นเงินกลุ่ม อยู่ในกลุ่มไม่ไม่ออกไปไหน ครับ
ทางนายอำเภอก็ไม่เอากลับไปอำเภอ
อืม
ก็เอามาให้ชาวบ้านในกลุ่มจิ้งหรีดตำบลหนองพระเอ่อตอนนี้ชาวบ้านครับก็เลี้ยงกันแล้วตอนนี้ก็เอ่อได้นะเห็นดีก็ขยายขยายกล่องกันเพิ่มเติมนะครับจำนวนสองร้อยกล่องตอนนี้หมดละ
ครับ อืม ครับ หมดแล้ว
ครับครับ
ทีนี้เจาะลึกนิดหนึ่งครับท่านนายก
ครับ ครับ
สองกล่องเนี่ยผลกำไรของเกษตรกรที่เลี้ยงเนี่ย ในรอบหนึ่งปีมันได้กี่รอบจับขายได้กี่ครั้งคิดว่า หักทุนแล้วเนี่ยจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่
อืมครับคืออย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อวงจรของจิ้งหรีดเนี่ยครับนะเราเลี้ยงเนี่ยสี่สิบห้าวันนะจับ
ครับ สี่สิบห้าวันจับที
อ่ะจับทีนะตีตีว่าหกสิบวันตีว่าสองเดือน
ครับ อ่าสองเดือน
อ่าปีนึงนะครับนะอ่าปีนึงก็เราก็ได้หกครั้ง
หกครั้ง ครับ
นะหกครั้ง
อ่า
ถ้าสองกล่องเนี่ยกล่องนึงอย่างน้อยๆนะเราตีไว้เลยว่าประมาณการว่ากล่องละยี่สิบโล
ครับ ยี่สิบโล
โลละร้อย
โลละร้อยอืม
นะ อ่ากล่องเนี่ยยี่สิบโลโลละร้อยก็ได้ก็กล่องกล่องนึงก็ได้สองพัน
สองหมื่นละ อ่าสองพัน
นะ สองพันสองกล่องได้สี่พัน
อืม
พอสี่พันนะครับเราก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยนะได้คืนได้ได้คืนกลุ่มจิ้งหรีดมาสักห้าร้อยนะ นะห้าร้อยต่อแล้วก็พอเลี้ยงต่อ
อืม
พันจิ้งหรีดไม่ต้องซื้อแล้ว
ครับ
ชาวบ้านจะลองเองนะครับเนี่ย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 
อืม คือชาวบ้านก็จะมีมีต้นแบบมาแล้วมาเพาะพันธุ์เอง
นะ จะเพาะพันธุ์ทำมีต้นแบบว่าเพาะพันธุ์เองนะเพาะพันธุ์เอง
อืมบริหารการจัดการเอง
แล้วบริหารการเองกล่องนี้เราก็ไม่ต้องซื้อละ
ไม่ต้องซื้อใช้กล่องเดิมเนี่ย
นะครับ ใช้กล่องเดิม
ครับ
นะแผงไข่แผงไข่ก็ไม่ต้องละนะ
อืมอืม
ที่ที่เราที่เราแล้วก็ชาวบ้านจะซื้อคือหัวอาหาร
ครับ หัวอาหาร
หัวอาหารเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยครับนะจะใช้สองลูกต่อกล่องเนี่ยนะขายเลยจับขายเลยสองลูก
อืม ครับ อืม สองลูก สี่สิบห้าวันเนี่ยนะใช้สองลูกลูกใหญ่ไม่กี่กิโล
ครับครับ สองลูก ลูกละสามสิบโล
สามสิบโลก็หกสิบโล
ครับ หกสิบโลครับ
ทีนี้อันนี้คืออาหารจิ้งหรีด
จิ้งหรีดโดยเฉพาะเลยครับ
อ่าก็มีขายอยู่ตามร้านทั่วไปอยู่แล้ว
ครับครับครับมีมีขาย
ทีนี้เห็นว่าท่านนายกเนี่ยได้ให้ส่งเสริมให้ พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยใส่โฟนอน
ครับครับ
ใส่แร่ผสมอาหาร
ครับครับครับ
นะที่ว่า
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
ครับครับครับ
เป็นยังไงก่อนเมื่อก่อนไม่ได้ใส่โฟนอนเนี่ย
คือ
ตอนนี้มาใส่เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
คือคือตัวนี้นะครับของโคนอนเนี่ยนะก็คนที่รู้ดีก็คือแม่บ้านผม
อ๋อแม่บ้าน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้รู้จักแม่บ้านผมเอ๊ะแม่บ้านคนไหนนะ
นะฮะคนไหนแม่บ้าน อ่าแม่บ้านคนไหน
เอ๊ะแม่บ้านนายกคนไหนครับมามางี้หน่อยคือโคนอน
อ๋อ อ๋อครับ
ครับโคนอนเนี่ยนะ
โฟนอนที่ต้องคุยกับแม่บ้านนะ
เราต้องคุยแม่บ้านเลย
สวัสดีครับคุณแม่บ้าน
อ่าครับคุยแม่บ้านเลยต้องโคนอนนะ
ครับครับ
สนับสนุนโดย ซุปเปอร์เทอร์โบสูตรเพิ่มพลังพืช ระเบิดดิน ระเบิดราก ปุ๋ยอินทรีย์ซุปเปอร์เทอร์โบ ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดคุณภาพเยี่ยม ฉลุยสารกำจัดวัชพืช ช่วยลดการงอกของข้าวดี ชุดเดียวเอาอยู่ ครบทุกระยะการเพาะปลูก สุดยอดของความประหยัด โฟนอน ผลผลิตเพิ่ม สัตว์เลี้ยงโตไว ไร้สารพิษต้องโฟนอน ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก เอ ที Group
ครับคุณแม่บ้านครับ โฟนอนเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ใส่ไม่ได้ผสมอาหารให้จิ้งหรีดนะ ระยะหลังเนี่ยเอาโฟนอนมาผสมอาหาร
ค่ะ
นะเป็นยังไงบ้างก่อนกับหลังเนี่ยมันต่างกันยังไง
ค่ะก็ที่ผ่านมาไม่ได้ไม่ได้ผสมอาหารที่ไม่ไม่ใช่โฟนอนเนาะ
ครับ
เอ่อมันก็จะไม่ค่อยโตนะคะแล้วก็
อืม
อ่าตัวอ่อนมันจะเยอะ
ครับ
แล้วก็อาหารก็ไม่ค่อยกินนะคะ
อืม
พอพอใส่โฟนอนแล้ว
ครับ
เราก็อยากจะบอกสมาชิกกับเพื่อนๆนะ
อ่า
ก็ก็เราก็กลัวเพื่อนๆเขาว่าไอ้แกอยากขายของว่าไงก็เลยก็เลยเราลองใช้คนเดียวตัวเองก่อน
อ่า อ่าลองก่อน
แล้วนี่ก็คุยให้ทางสมาชิกอยู่สองคนคือป้าเลศป้าเหลียวเขาก็ใช้นะคะตอนนี้
ครับ อื ม อืมอืม
ค่ะมีป้าเลศป้าเหลียวแล้วก็พี่หนิงมีสามคน
ครับ ครับ
ถ้าเราพูดมากไปก็กลัวว่าเราอยากอยากขายของเลยว่าที่แนะนำสิ่งนี้อะค่ะ
อื ม ครับครับครับ
ก็ก็ก็เลยไม่ไม่ให้เขาดูด้วยหู
อ๋ออืมดูด้วยตาอ๋อ
ดูรู้ด้วยตาค่ะว่าเออ
ทำเองเห็นเอง
เนี่ยเออเธอทำยังไงไงก็จะได้บอกเขาทีเนี้ยก็ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะของเขาคือคือคือตายกันเยอะค่ะแล้วไข่ก็ไม่ค่อยได้ไข่มาก็เน่าไข่ฝ่อ
อืม ครับ อืม อืม อืม
แล้วแล้วก็อยากอยากทดลองของตัวเองคือครั้งแรกคือทดลองของตัวเองนะคะตอนเนี้ยคือเนี่ยตอนเนี้ยนะคะกำลังวางไข่
อืม อืมครับ อ๋อ กำลังวางไข่อยู่
ค่ะกำลังฟักไข่ค่ะเอาออก
ครับ
อันนี้เราเราวางไว้สองคืนค่ะสองคืนนะคะไข่ไข่อ่าวางไว้สองคืนแล้วก็เอาออก
เนี่ย ที่ไข่ที่ออกไปกันนะ ไข่อะขนมทุกเจ้าที่จะไปกันนะ
เอาออกแล้วก็
พอเราไปหาเราพยายามคุมความ
ช่วงนี้มันอากาศมันร้อน
ความร้อน
เราเราก็ไม่ต้องคลุมพลาสติก
ออก ถามว่าที่แล้วมาเนี่ย อากาศนะมันไม่ถึงขนาดนี้มันเย็นที่ที่เขาปิดอะเพื่อเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันสูง
อากาศร้อนนี่เราไม่ต้องคลุมพลาสติกเพราะว่าอุณหภูมิมันได้ แต่ถ้าถ้าอากาศมันเย็นนะเราต้องคลุมพลาสติกก็เหมือนไก่ฟักไข่เนาะอันอันเนี้ยก็ก็เหมือนกันจะคล้ายๆกันทีนี้อุณหภูมิมันได้เราไม่ต้องละเราเอาวางไว้อย่างนี้
ไข่มันจะออก ทีนี้มันสูงอยู่แล้ว ที่ผมรู้ว่าแม่บ้านผมเล่าให้ฟัง
นับตั้งแต่วันนี้ไปอีกเจ็ดวันมันก็จะออกอะค่ะอุณหภูมิมันได้
มันตายหมดเลย
สี่สิบสอง
มันค่อยเรียนรู้ไป
เนี่ยสี่สิบสององศาได้ค่ะความร้อนนะคะ
ทีนี้เราก็บอก ตายเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ออกมาเป็นตัวตัวเหมือนตัวไรอะค่ะตัวเล็กๆอะค่ะแล้วก็พอออกมาแล้วเราก็ให้โปรยอาหารไว้ให้หรือใส่ถาด ค่ะแล้วก็เอาน้ำใส่ภาชนะอ่าใส่ อ่าทรายหรือไม่สำลีสำลีที่ที่ชุบน้ำอ่ะอ่าเอามาวางไว้ วางไว้แล้วเขาก็จะพอออกมาปุ๊บนี่เขาก็จะตะเกียกตะกายกินหากินน้ำกินอาหารเสีย <laughs> อาหารที่เราวางไว้เลยค่ะอาหารก็จะต้องให้ให้ป่นเลยนะคะป่นเลย แล้วก็น้ำเนี่ยเขาก็ตะเกียกตะกายกินนะคะแล้วหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันเขาก็ จะกระโดดได้จะกระโดดจะ
เป็นลูกอ่อน
จะจะไต่ยั้วเยี้ยอยู่นะคะ แล้ว สี่สิบห้าวันเนี่ยมันจะจับขายได้เลยค่ะถ้าเราไม่จับขายนี่มันก็จะตายอะค่ะมันอายุของมันมีแค่สี่สิบห้าวันเองนะคะ
คือเมื่อผสมโฟนอนไปแล้วเนี่ยจิ้งหรีดกิน
ค่ะกินค่ะกินอาหารค่ะอาหาร
อาหารร่วมกับโฟนอน กินมากขึ้นเมื่อใส่ไปแล้ว
ค่ะกินมากขึ้นนะกินกินเยอะ
กินเยอะ
ค่ะ
กินเยอะก็โตเร็วดีอย่างนี้
ค่ะโตเร็วแล้วไม่ตาย
อ๋ออัตราตายน้อยตายน้อยกว่าเมื่อก่อน
อัตค่ะอัตราตายเนาะตายตายน้อยตายน้อย
โรคภัยไข้เจ็บจิ้งหรีดมีอะไรไหม
แล้วไม่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีค่ะจากจากการสังเกตนะคะแล้วก็ปกติแล้วที่ผ่านมาผ่านมานะ
อืม ครับ อืม
อะขี้มันจะเยอะอันนี้ไม่ไม่อันนี้มันไม่ไม่ค่อยมีอะค่ะ
อ๋อ อ้าวเพราะอะไรครับแสดงว่ามันไปย่อยสลายดี
อืม ค่ะย่อยสลายดี
อ๋อ
ค่ะเรื่องเรื่องไม่กันแล้วก็อาหารเนี่ยมันจะเขี่ย
อาหารฟักทองค่ะ
ครับ
ค่ะมัน
เกี่ยกินค่ะ
ฟักทอง
จะเขี่ยแล้วก็ไม่ค่อยจะกิน
อืม อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยมันมันจะมีแต่ขี้ของมันล้วนๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีอาหารขี้ไม่ค่อยเขี่ยอาหารนะคะมันจะกินเกลี้ยง
อ๋อ ครับ
น่ากิน
เกลี้ยงอาถาดเลยนะคะ
อืมถ้าใส่โฟนอนมันกินมากขึ้น
โอ้ก็ก็สังเกตเหมือนกัน ค่ะ
ใหญ่ไวค่ะ
แล้วก็อัตราตายน้อยลง
ค่ะอัตราตาย
ไม่ไม่ค่อยตายแล้ว
ตัวสมบูรณ์
น้อยลง ค่ะตัวสมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ
โรคภัยก็มันแข็งแรงว่ากันเถอะ
ดี ค่ะก็
จ้ะ
แข็งแรง
สังแข็งแรงดี
ต้านทานโรคได้ค่ะเนี่ย
ก็สังสังเกตแล้วชอบจะจะ
อืม ต้านทานโรคได้
จ้ะต้านทานโรค
อืม
อ่าจะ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 ไม่มีตายค่ะแต่ว่า
ได้เลย
อืม
เอ่อยายข้างบ้านน่ะเขาตายเยอะเลยเป็นกองเลยค่ะ
ตายกันเยอะแต่เจ้านี่ไม่ตายนะคุณนายไม่ตายนายกนี่
อืมอืม อ๋อแสดงว่ามีวิธีการเลี้ยงดี
ไม่ตาย ค่ะก็
รู้จักเทคนิค
จ้ะเขาจะดูแลดี
ค่ะค่ะ
ดูแลดูแลดี
ดูแลดีค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอาหารเสริมให้มันอย่างเงี้ยอย่างโคนอนในนี้อย่างนี้นะคะ
อืมตัวนี้คือโฟนอยมันมาช่วยให้จิ้งหรีดตายน้อย
จ้ะ
มาช่วยให้เขาเรียกว่าผลผลิตมากขึ้น
จ้ะ
แล้วก็ระบบการขับถ่ายของจิ้งหรีดก็ดี
เกี่ยว แล้วเกี่ยวก็ดูแลดีด้วยค่ะ
อ๋อสุดท้ายนี้ท่านนายกมีอะไรฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วประเทศนะก็ ตรงนี้นะครับอยากให้พี่น้องนะครับนะได้หันมาเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับถ้าอยากศึกษานะครับนะมาที่อบต.หนองพระอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือว่าที่กลุ่มเกษตรกรนะกลุ่มจิ้งหรีดตำบลหนองพระนะซึ่งเรามีคณะกรรมการนะครับคอยต้อนรับหรือว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการศึกษาดูงานเรียนเชิญนะครับ พี่น้องนะครับได้ดู
ครับ ครับ
นะได้ชมอยู่นะครับเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า หกนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า หกนะครับตรงนี้ ทางนายกก็จะได้นะครับบริการนะดูแลอยากได้ความรู้เรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดเพราะเรามีวิทยากรของกลุ่มจิ้งหรีดไว้บริการพี่น้องนะครับคนไทยทั้งประเทศขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ พวกเราชาวเกษตรกรกลุ่มจิ้งหรีดตำบลหนองพระ
อย่ามัวเสียเวลากับการเลี้ยงสัตว์ที่ไม่มีคุณภาพ หันมาใส่ใจกับโฟนอน แร่ธรรมชาติ ผลผลิตเพิ่ม สัตว์เลี้ยงโตไวที่สำคัญไร้สารพิษ สัตว์เศรษฐกิจทุกชนิดจะมีคุณภาพด้วยโฟนอน ผสมในอาหารสัตว์จะช่วยให้ระบบย่อยดูดซึมอาหารเพิ่มมากขึ้น ได้น้ำหนักผลิตน้ำนม ลดระยะเวลาการเลี้ยง เพิ่มปริมาณเนื้อแดงในสุกร สร้างภูมิคุ้มกันโรค ลดกลิ่นเหม็นในมูลสัตว์ ลองดูแล้วจะรู้ว่าโฟนอนแร่ธรรมชาติช่วยท่านได้จริงๆ โฟนอน ผลิตภัณฑ์จาก เอ ที Group หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ใกล้บ้านท่าน
ครับก็พาคุณผู้ชมมาที่ เขาเรียกว่าคอกหมู ตรงนี้จะเป็นลานรับซื้อข้าว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ใช้เนื้อที่ให้เป็นประโยชน์ ตรงนี้เป็นแค่ทางเดินผ่านนะ เห็นไหม ช่วงแคบมากเลยระหว่าง ผนังกับรั้วเนี่ยนะทำเป็นคอกหมูได้เลี้ยงหมูได้นะหมูแต่ละตัวที่เห็นก็ผิวสวยเหลือเกิน กลิ่น กลิ่นมูลหรือกลิ่นขี้หมูเนี่ยนะเข้ามา เหม็นไหม ไม่มาก นะถือว่า กลิ่น ไม่ได้เหม็นเหมือนที่ ที่ที่ไม่ใส่โฟนอน นะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปหา เจ้าของ นะผู้เลี้ยงหมูกันนะก็เดินผ่านลัดมาตรงนี้เลยนะ
อ่าแม่หมูมันโทม
อ่าคุณป้าเจ้าของนะคอกหมูแห่งนี้นะฮะ สถานที่ที่บอกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังดูเมื่อกี้ก็คือเป็นตรงนี้ก็เป็นเรียกว่ารั้วขอบรั้วของลาน
อ่า
ลานรับซื้อข้าวนะก็ใช้เป็นประโยชน์ในการเอามาเลี้ยงหมู
จ้ะ อ่า
ป้าป้าชื่ออะไรนะ
ชื่อนางกิมบวย
กิมบวยอ๋อนางกิมบวยนะเลี้ยงหมูมากี่รุ่นแล้วป้า
เออ โอ้มาตั้งสองปีสามปีแล้วมั้งเนี่ย
นะ สองสามปีแล้วโอ้หลายรุ่นแล้วว่างั้นเถอะ
หลายรุ่นแล้วที่นี่
หมูที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยสวยงามมากผิวดีเนาะ
อ่า
อันนี้รุ่นใหญ่แล้ว
รุ่นใหญ่นี่แหละกินกินมา
แล้วแล้วคอกนี้คอกที่เห็นเนี่ยเล็กๆอ่า
เล็กๆเนี่ย เลี้ยงจาก ได้ภาคนมมาเลยเลี้ยงยา
อืมทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ใส่โฟนอน
ไม่ได้ใส่เลย
ตอนนี้มาใส่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
โอ้
ฮะ
เลี้ยงง่าย
อ่า
ไม่เป็นโรคอะไร
อืม
เมื่อก่อนนี่เลี้ยงไอ้เลี้ยงไอ้รุ่นก่อนๆมานะเดี๋ยวเป็นโรคหนังแดง
อ่า อืม
เดี๋ยวเป็นโรคลงท้อง
อ่า
เดี๋ยวหอบ
หอบ
เดี๋ยวเป็นโรคบิดที่ที่ชักมงกงเกน
อืม
ยายที่ที่ตายสาม
อ่า
ตายสอง
อ่าตายมาก
ตายมากที่นี่ยายก็โอ้กูไม่รอดแล้วโว้ไปหายามาใส่ตู้เย็นไว้น่ะไอ้รุ่นหลังไม่เคยเป็นไรเลยเนี่ยจากไอ้
อ่าทำไง อะไรอะไรหาอะไรยามันตู้เย็นคืออะไรนะ
ใช้ยา ซื้อยามาใส่ตู้เย็นไว้เพราะมันเป็นไรจะได้ขีด
อ่ะ อ่ะคุณนั่นเอง
อ๋อคือแกป่วยหมูหมูแกป่วยบ่อยแกก็ต้อง
อ่า
เออ
ไปซื้อหยุกซื้อยามาเตรียมไว้ในตู้
หายา
เออเตรียมไว้
เย็น
อ๋อเตรียมไว้เลยเพื่อมารักษา
เลย อ่า
ตอนนั้นยังไม่เจอโฟนอน
ยังไม่เจอ
อ๋อยังไม่เจอโฟนอนอ่ะทีนี้มาเจอโฟนอนแล้วเป็นยังไงไอ้ที่ตายบ่อยตายเยอะแล้วก็ต้องซื้อยา
มันไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นไร
อ๋อเหรอ
มันวิ่งลุลุขนาดที่ไอ้ไหนสองตัวน่ะยายจะไม่เอาเลย
อืม อ่าสองตัวจะไม่เอาแล้วมันผอม
ผอมผอมทีนี้
เลี้ยงอย่างดีก็
ไอ้เจ้าของมันก็เอาไปเถอะว่าเอาไปเถอะว่านี่ยายก็เอามาหนูมันจะรอดไหมเว้ย
อ่า อืม อืม
นี่ก็ละลายน้ำ
เอาโฟนอนละลายน้ำ
เออใส่ไว้เลย
ใส่ไว้ในแท้งใน
เออในอ่างเลยนี่มันก็ดูดกันไปกินข้าวมั่งกินน้ำมั่ง
ในอ่างอะนะ อืม อืม
เออแล้วข้าวแล้วข้าวมันใส่เลยว่ะใส่แล้ววิ่งกันโละละโละละดูแล้วมันไม่ตายหรอก
อืม อ่า อืม
ไม่ตายหรอกน่ะมันรอดมาเนี่ย
อืม โอ้ตอนนี้โตแล้วสมบูรณ์แล้ว
ตัวมันตัวมันน้อยก็เขาเออมันตัวน้อยก็เขา
แข็งแรงแล้วว่ากันเถอะ
แข็งแรงสวยด้วย
อืมแล้วหยุกยาที่ซื้อไว้ในตู้
ไม่เคยเลย
ไม่ไม่ต้องเลยโอ้ประหยัด
ไม่เคยฉีด
ประหยัดยาชีวิตนะ เขาเรียกอะไรยายาปฏิชีวนะ
อ่าเลยไม่เคยใช้เลยโอ้ซื้อไว้ถึงสามขวด
เมื่อก่อนซื้อมาไว้เลย พอมาเจอโฟนอนไม่ซื้อเลย
ไม่เคยได้ซื้อแล้วไม่ได้ใช้ด้วย
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
ยาแพงไหมป้า
อ่าแพงไหมยา
อ่าสองร้อยกว่า
อ๋อเหรอ
สองร้อยเก้าสิบ
อื
สองร้อยแปดสิบเอง
ม
ขอบขอบนึงเสียค่ายาไปเท่าไหร่
อืม อืม
ปีโบปีนึงก็ จ้างเขาแทง
เออค่าแพง
อ่า
ค่าแทงเขาก็มาทีก็ห้าสิบบาท
อ๋อไอ้นี่ก็ไม่ได้เสียสักบาทเลย
อืม
ไม่ได้เสียเลยนะ
อืม
แล้วแล้วคุณน้าเมื่อกี้ผมฟังว่าวิธีให้ให้ยังไงให้ไปหลายๆอย่างให้อาหารทำยังไงครับ
อืม
ให้อาหารก็ ช่างนะช่างกิโลหนึ่งแล้วก็เทหัวอาหารใส่กระมัง แล้วไปผสม ต้มมาเข้ายากิโลนึงนะ
อืม
อาหารลูกนึงแล้วก็เอานั่นกิโลนึง
โฟนอนโฟนอน
โอ้นอนเรียกไม่เป็นว่าเขาจะลืม
อืมเรียกไปเป็น อ่า
แล้วนี่ก็ไปกวนกวนแล้วก็ไปเทถาลงกระสอบแล้วก็พระราชชัยก็ตักตักก็เอามาเท
อ่า อ่า อ๋อหมายความว่าป้าเนี่ยเอามาผสมข้างนอกผสมก่อน
ผสมก่อน เออ
ผสมเสร็จแล้วสัดส่วนในการผสมที่ว่าสามเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า
ประมาณนั้น
อ่า
อ่าแล้วก็ผสมเสร็จปุ๊บก็ใส่กระสอบเดิมมาแหละ
เออเออ
เอาไป
ไปให้หมูแล้วก็พระลานั้นก็
ให้หมู อืม
กรอบมาน้อยหนึ่งก็เอามาละลายน้ำ
อืม อ๋อ
โอ้ยละลายน้ำด้วย
เออใส่น้ำมันเลยใส่ถุงมาเอามาเทลงน้ำแล้วก็กวนกวนแล้วก็ให้มันกระดูดกัน
อ๋อ
คือหมูหรือสัตว์ต่างๆเนี่ยเมื่อกินอาหารแล้วก็ต้องกินน้ำ
อ่า
ป้าก็คือว่าผสมทั้งอาหารแล้วก็แยกมาให้น้ำเอาโฟนอนเนี่ยนะผสมกับน้ำเลยให้กินสองอย่างเลยทั้ง
เออทางน้ำอ่า เดี๋ยวนี้เลี้ยงใส่ไก่ไข่แก้วเดี๋ยวดูทีนี่
ผสมกับทั้งน้ำ อ๋อเลี้ยงยังไก่ไข่
ไก่ไข่เนี่ยเพิ่งให้กินเนี่ย
อ๋อเลี้ยงอยู่น่ะนะเพิ่งให้กิน
เออ
แล้วตอนนี้มีผลออกมาหรือยัง
ก็ไม่รู้ว่าไม่เห็นมันเป็นไรอะน่ะเพิ่งให้นี่เพิ่งให้
เพิ่งให้อ๋อเพิ่งให้ อืมแต่หมูนั่นให้เรียบร้อยแล้วสำเร็จและลุล่วงไปได้ดีละ
นี่โอ้ ให้นานแล้วที่หมูเนี่ยมาก็เอาเอาเลยอะ
กี่เดือนแล้ว
เนี่ย
ใช้มากี่เดือนแล้ว
มันก็หมูมันประมาณเดือนก็กว่าเนี่ย ก็วันที่หนึ่งเดือนก่อนมาเนี่ยนี่ก็
อืม โอ้
สิบเจ็ดสิบสามสิบสามแล้วอะ
อืมเดือนเดือนครึ่งแล้ว
เดือนก็กว่าเออเดือนก็กว่าเนี่ยเห็นไหม
เดือนจะครึ่งแล้ว แล้วก็เห็นถึงข้อแตกต่างเจริญเติบโตโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีเลย
เห็นตัวมั้ย พิษ พิษกัน ที่การลงทองนะเราเคยเราเคยเห็นหมูนะขีรุ่นมันก็ลงทอง
อ่า อืม อืม
มาที่ไรมันก็ลงทอง
อืม
แล้วขั้นขีดยามันก็ลงทองอันนี้มันไม่มีลงเสียเลยขี้เหนียวนับแห้งแค่
อืม อืม
ทุกตัว
แสดงว่ายังไง
พอดีฮะ
เลยน่ะ
นะ
พอดีพอดีใช่ไหม
พอดี
คือไม่เหลวเกินไม่เป็นก้อน
อืม
เออ
เกิน
ในในหลักวิชาการที่คุณอเนกไปเจอเกษตรกรที่แบบเนี้ย
เออน่ะ
ปกติการขี้ของหมูมันจะเหลวใช่ไหม
อ่า
เหลวก็คือบ่งบอกว่าระบบการขับถ่ายไม่ค่อยดี
เร็ว
อ่า
แต่ป้าก็บอกว่าขี้มันไม่เหลวมันแห้ง
อืมมันแห้งมันเป็นก้อนนะ
โฟนอนมันช่วยอะไร
คือมันก็ไปดูดซึมซับธาตุอาหาร
อืม
คือดูดซึมซับธาตุอาหารผ่านลำไส้เขาเนี่ย
อืม
เออ
ทำให้อาหารเนี่ยเกิดเป็นประโยชน์
เออ
อืม
ใช่ไหมขี้มันก็การเหลวๆนี่มันก็น้อยลง
อืม
ขี้มันน้อยลงไหมฮะ
อ่าน้อย
น้อยลงใช่ไหมฮะสังเกตขี้มันน้อยลงเมื่อขี้มันน้อยลงก็กลายเป็นอะไปเพิ่มน้ำหนักตัวเขา
น้อยลง อืม อืม
เออ
คือแทนที่เราเสียตรงนี้ไปนิดนึงแต่แทนที่เราเสียค่าอาหารไปเปล่าๆศูนย์เปล่า
แต่ที่เดินเดินผ่านมาหมูใหญ่มั้งแห้งแคบนะเห็นมั้ง
ครับ ครับผมวิเดินผ่านมาก็ไม่มีไง
อ่า ไม่เหลว
ถึงก็ถึงก็ยายแซะเนี่ยแซะเวียงเบอแซะแซะเวียงโบละกว่าที่เอี้ยมถึงจะล้างน้ำ
อืมอืม มันเป็นก้อนและแห้งไม่ไม่เหลว
ไม่เร็วเลยแต่หมดทุกตัวน่ะ
คือเราพิสูจน์ได้ว่าด้วยตาเปล่าว่าอันดับแรกเนี่ยเงินที่เสียไปกับค่าอาหารเนี่ยไม่สูญเปล่า
เออ ไม่อืม
อืม
คือถ้าขี้มันเยอะเนี่ยมันก็ กินแล้วขี้ไปมันก็ไม่ไม่เป็นอะไรเลย
เออไม่เชื่อเลยเชื่อ
นี่เราพิสูจน์เบื้องต้นด้วยด้วยตาเปล่าแล้วเลย
อืม
นั่นแหละ
ว่ามูลของมันเนี่ยมีมูลที่พอดี
นี่นี่
สนับสนุนโดย ซุปเปอร์เทอร์โบสูตรเพิ่มพลังพืชระเบิดดินระเบิดราก ปุ๋ยอินทรีย์ซุปเปอร์เทอร์โบปุ๋ยอินทรีย์เม็ดคุณภาพเยี่ยมฉลุยสารกำจัดวัชพืชช่วยลดการงอกของข้าวดี ชุดเดียวเอาอยู่ครบทุกระยะการเพาะปลูกสุดยอดของความประหยัด โฟนอนผลผลิตเพิ่มสัตว์เลี้ยงโตไวไร้สารพิษต้องโฟนอน ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก เอ ที Group
ครับป้าโอ้หลังจากที่ใช้มาดีนะหมูเจริญเติบโตแข็งแรงขี้ออกมาก็ไม่เหม็น
อืม
นะแล้วก็ทำให้หมูนั้นนะแข็งแรงเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยนะ
อ่าจ้ะ
ได้บอกว่าญาติๆก็เอาไปลองใช้แล้วดี
ดี
สุดท้ายนี้ป้ามีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างป้า
อยากให้คนที่เลี้ยงหมูด้วยกันเนี่ยให้มาซื้อเพราะว่ามันดี มันโตไว แล้วก็มันไม่ขี้ไม่เลวขี้ไม่เหม็นหนังมันจะเกลี้ยง กลมๆว่าสวยว่างั้นเถอะ หมูน่ะสวยผิวเพลสวย
ครับ
ยายชอบเลยละกันนะเพราะว่าเลี้ยงทุกคอกมันไม่เป็นอย่างนี้
อืม ครับ เอาละครับนี่ก็คือคุณยาย
อืม
โอ้ย
กิมบ๊วย
กิมบ๊วยโอ้ชื่อภาษาไทยยังเนาะคุณยายกิมบ๊วย
อ่า
<laughs> อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอเออ
นามสกุลจินหลักร้อย
ฮะ
นามสกุลนะจินหลักร้อย
จินหลักร้อย
จีนหลักร้อย
จีนเหรอ
จีนหลักร้อย
จีนหลักร้อยทำไมมีแค่ร้อยคนเองเหรอ
<laughs> ก็เขาตั้งมางั้นนะ
<laughs> เขาตั้งมาอย่างนั้นอ๋อเป็น นามสกุลดั้งเดิม
จ้าจ้า
อืมเอาละครับป้าแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
เออใครอยากเลี้ยงให้มาดิดติดต่อนี่ดู
นะ อ่าใครอยากมาเห็นป้าว่าจริงไหมขี้ไม่เหม็นจริงไหม
เออมาดูสิ
อ่าหมูเจริญเติบโต
มาเลยฉางข้าวใหญ่ๆนี่
มาเลย อ่าหลังฉางข้าว
อ่า
นะที่นี่เขาเรียกอะไรป้าตำบลหมู่บ้านอะไรเนี่ย
ท่าช้าง
ท่าช้าง
ตำบลไอ้ตำบลท่าช้างอำเภอพรหมพิราม
อ่า จังหวัดพิษณุโลก
หมู่บ้านนาขุม
อืมหมู่บ้านนาขุม
อืม
นะเอาละครับต้องขอขอบคุณคุณป้านะ
แต่คุยใครไม่เป็นหรอกนะคุยได้แค่นี้
อืมแล้วก็ <laughs> เอาละครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับนั่นคือคุณป้ากิมบ๊วย
อ่า
นะซึ่งอยู่ บ้านนาขุมนะท่านใดสนใจจะมาดูมาคุยกับป้าเชิญนะครับแล้วก็โฟนอนเนี่ยนะได้พิสูจน์มาแล้วขายมาสิบกว่าปีแล้วนะฮะมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้ทั่วประเทศ ฉะนั้นเคสของป้าก็เป็นเคสหนึ่งที่ใส่แล้วเนี่ยนะทำให้หมูนะปราศจากโรคนะส่วนหนึ่งแล้วก็หมูเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์เวลาถ่ายออกมาแล้วขี้ไม่เหลวนะเขาเรียกว่ามูลไม่เหลวนะแข็งแล้วก็แห้งนะถ่ายกินออกไปเท่าไหร่ก็ถ่ายออกมาน้อยไม่ถ่ายมากเหมือนเก่านะเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ใส่โฟนอนเนี่ยถ่ายออกมาแล้วกองเยอะเลยเละด้วยเหม็นด้วย
เละ เละเทะเหม็น
นะตอนนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วอย่างชัดเจนเอาละครับท่านใดสนใจโฟนอนเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าที่ให้ความรู้กับผมแล้วก็ผู้ชมทางบ้านขอบคุณมากครับคุณป้าครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
หวัดดีจ้าหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ